ทำชิมแล้วทำหน้าสดชื่นหน่อยสิ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
จ้า
หนึ่งสอง
อ่ะ
โอเค
ใช้ได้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 
อ้าวกูไม่รู้รสชาติเลยเป็นไงอ่ะกะปิหวานอ่ะอี
ต้องทุกคน
ทำหน้า
เนาะ
หยดปาดแล้วหรือยังลูกปาดแล้วยังปาดแล้ว
หนู เขาให้มาชิมน้ำหวานดอกมะพร้าวค่ะหนูมากินกะปิหวานอยู่
มันไม่ต้องรอแม่นี้ไม่ต้องรออ่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านริมคลองโฮมสเตย์นะคะแล้วเดี๋ยว
หนูชอบมากเขาเขียนว่าเป็นโฮมสเตย์แห่งแรกของประเทศไทยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
แปลก
แต่ตรงนั้นป้ายเขียนว่า
โฮมสเตย์แห่งแรกที่ใช้โซลาร์เซล
อ๋
อ๋
ล์
อ
อใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตกไป
ป้ายอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ป้ายที่ป้ายของคำว่าที่ใช้โซลาร์เซลล์อ่ะล้ม
หลงก็เลยไม่เห็น
ก็เลยเอาออก
ไม่แล้วเมื่อกี้ตะโกนบอกใครคะ
บอกพวกหนูนั่นแหละ
ที่นี่มันมีอะไรทำบ้างคะคุณป้า
อ๋อบ้านเราเป็นสวนมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
บ้านเราอ่ะจะมีต้นมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวเนี่ยมันจะมีทั้งผลอ่อนผลแก่แล้วก็ดอกค่ะดอกมะพร้าวที่เราทำเป็นน้ำตาล
อ๋อแปลว่าเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ได้
ไม่เคยกิน น้ำหวาน
จากดอกจากมันตรงๆอ่ะ
เคยกินแต่อะไรดอกเข็ม
ใช่ใช่
ที่มัน ดึงออกมาจากดอกเข็มแล้วกินอย่างนั้นนะไม่เคย
อย่างเดียวเลย
ถ้ามะพร้าวต้นสูงเนี่ยเราก็จะตามขึ้นไปชิมยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่แม่ปลูกมะพร้าวประมาณในระยะ3 ปีอะค่ะที่มันออกดอกยังไม่ทันสูงค่ะเราเดินไปแล้วเราจะมีคนสวนนะคะเขาปาดดอกแล้วก็กระบอกรองไว้เรา
เนี่ยเหรอคะ ค่ะ
อ๋อก็จะชิมได้เล
ก็จะไปชิมได
ย
้
ไปปลดแล้วก็
ขอชิมนิดนึง
ชิมจากดอก
อีกแบบ5 ปีขึ้นเนี่ยต้นมะพร้าว
มันก็จะสูง
สูงขึ้นแล้วต่อไปกิจกรรมนี้ก็จะไม่มีในโฮมสเตย์เราแล้ว
มี
นี่
ปลูกทอยๆไปสิ
อ๋อปลูกใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ปลูกใหม่ ไปไหมงั้นเราไปไหม
ต้นนั้นสูงต้นนี้ยังเตี้ยอยู
โอเค่ ได้แม่แล้วเมื่อกี้ใช่ปะนั่งรถตู้มาใช่ปะ
ไปนะ
อืม
วันนี้แม่ชีทำกะปิหวานมาให้แล้วก็เก็บตะลิงปิงมาให้
อ่า อ่า
เยพวกนี้เขาก็กินกันใหญ่เลย
ไหนฉันไม่ได้กินเลย
หล่อน
พี่กอบกินเขากินกันใหญ่เลย
กะปิหวานแม่ชีคือต้องมีบุญได้กินและคืออร่อยมาก
แล้วกินกันอยู่ในรถเดี๋ยวไปเอา
ไหนอ่ะ
อยู่ในรถ
มากระปุกหนึ่งแล้วก็คือว่า
กะปิหวานเหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะแม่
แม่
ไม่กูชอบอะแม่เดินมากะปิหวานเหรอ
มะขาม
เหมือน
แล้วเหมือนรู้อีปอนเอาของนู้นเอาของนี้ลงมาบอกว่าเอากะปิหวานลงมาด้วยเผื่อที่นี่เขามีตะลิงปิง
อยากจอยอยากจอย อ๋อมีมะขามแทน
เฮ้ยมะขามอร่อย
มะขามเดี๋ยวเก็บแม่แล้วตะลิงปิงไปเท่าไหร่
อร่อย
ใช่
ฉันออกตัวว่าอ๋อตะลิงปิงช่วงนี้มันไม่ค่อยสวยนะ
อืม
เพราะว่ามันแบบมันโดนฝนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีปอนเลยพูดว่าอ๋องั้นกูคงโดนฝนมานานเลยแหละ
เพราะไม่ค่อยสวย
ยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เออ
ก็ใช่ค่ะเพราะหล่อนนี้ค่ะพาพวกฉันไปโดนฝนค่ะสภาพ
หนึ่งสองสามกะปิหวานเหรอ
ปีหวาน ไหนอะตรงไหนกินได้แล้วอะ
มาแล้วอีพวกศัตรูพืชมาแล้ว
นี่ไงอันนี้มันมีดอกมันไงนี่
มันเป็นยังไงน้ำหวานมะพร้าวมันอุ้ยดอกแครกินกับกะปิได้ไหม ไม่รู้กูอยากกินกะปิแล้วว่าตอนเนี้ย
อันนั้นน้ำพริกเออน้ำพริกเอาไว้กินกับน้ำพริกเถอะ
กูอยากกินกะปิหวานแล้วตอนนี้
มันมีตะลิงปิงอยู่มึงเอามาขึ้นมากินได้เลย
ไหนอ๋อเหรอ
คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เออ
นี่เหรอน้ำอันนี้คือน้ำตาลจากดอกมะพร้าวเหรอคะ
แม่จะเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ดอกมะพร้าวเนี่ยค่ะถ้าเราเอา กระบอกมาลองแล้วไม่ได้ใส่สารกันบูด
จ้า
ค่ะ
น้ำตาลมันจะบูด
บูด
อ๋อมันจะเน่า
แต่ทีนี้คนโบราณนะคะสมัยโบราณเนี่ยเขาเอาไม้พยอมค่ะมาสับเป็นเล็กๆไม้พยอมมีรสฝาดมาก
แป๊บนะแม่มันหยดถึงเสียดาย
เพราะ เสียดาย
แล้วไงนะคะเราค่ะเอาไม้
ฮะ
ฝาดค่ะ
พยอมมาใส่
มาใส่นิดเดียวค่ะใส่นิดเดียวนะคะ
ไม่และทานโทษลองไม่ได้ จะคุยหรือจะลองหนูเอาสักอย่างหนึ่งเขาลองแล้วเขาคุยด้วยช้อนเขายื่นไปอย่างนี้ไม่โดนอยู่ดี
ไม่ตรง
พอใส่ไม้พยอมแล้วอะค่ะมันจะทำให้น้ำตาลยังสดอยู่ประมาณ8 ชั่วโมงแต่อันนี้เพรียวเลยนะคะหลุดจากดอก
อ๋อ
แล้วมันจะฝาดเหรอแม่
น้ำตาล อันนี้ไม่ฝาดเลยอันนี้จะหวานหอมละมุน
อันนี้คือหวานเลยใช่ไหมคะ
ไม่ผ่านไม้พยอมไม่ผ่านสารกันบูด
ขออีกหยดนะขออีกหยดนึงนะ
เอา
หมดแล้วเหรอ
หวานแล้วมันมีกลิ่นหอมของมันน่ะ
ไม่ก็ แต่กะปิหวานก็เอาไว้นานไม่ได้นะแม่ฉันเลยใส่ไม้พยอมลงไป มันก็เลยหวานมันไม่บูดไว
มีหน้าเคี้ยวแล้วสัก
ใช
อุ้ยหวานมั่นไม่ได้หวานแหลมเปรี้ยวขนาดนั้นนะมันเป็นหวานแบบ
ใช่ใช่มันไม่ได้หวานนุ่มๆแล้วมัน
นุ่ม
เออ
มีกลิ่นหอม
นวลหอมละมุนลิ้น
ใช
แต่
มองด้วยอย่าคุย
โอ๊ย
ลองตั้งนานพื้นเปียกเลยอ่ะ
ทำชิมแล้วทำหน้าสดชื่นหน่อยสิ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
โอเคนะ
ต้องมีเสียงอ้าป่ะต้องมีเสียงอ้า
บีบแล้วบีบแล้วบีบแล้ว
เอ
โอเค
อทำชิมแล้วทำหน้าสดชื่น
มาค่ะ
มันต้องที
หนึ่ง
ด้วย
ละคนนะแม่
จ้า
หนึ่งสอง
อ่ะ
โอเค
ใช้ได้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 
อ้าวกูไม่รู้รสชาติเลยเป็นไงอ่ะกะปิหวานอ่ะอี
ต้องทุกคน
ทำหน้า
เนาะ
เดี๋ยวปาดแล้วหรือยังลูกปาดแล้วยังปาดแล้ว
หนู เขาให้มาชิมน้ำหวานดอกมะพร้าวค่ะหนูมากินกะปิหวานอยู่
มันไม่ต้องรอแม่นี้ไม่ต้องรออ่ะ
ว่าช่อหนึ่งเนี่ยค่ะ
ยังเลย
วัน
อ้าว
เอาใหม่
แม่หัวเราะอะไรอ่ะ
สวย
แม่ค่ะ
สวยแล้วทำไมต้องหัวเราะคุณแม่
อ๋อ
โอ้ยแม่มองไม่เห็นนะเชื่อไหมที่แม่ถ่ายอ่ะ
เมื่อ
มันมืด
กูถามว่าแม่หัวเราะอะไรอ่ะแม่บอกสวยอ้าวสวยแล้วทำไมต้องหัวเราะแม่มองไม่เห็นหรอกนะที่แม่ถ่ายอ่ะ
ลืม แม่ ลืม แม่ลืมเอา ดูสิมืดตื้อเลยเห็นป่ะ
อ้าว แล้วรู้ว่าไงว่าสวย
อีเนเขาไม่ลองน้ำหวานจากช่อแล้วเขาเอา
แม่ถ่ายย้อนแสงไง
ใช่ไงแม่ถ่ายย้อนแสง
ช่อมาเคี้ยวเลย ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง
คนนี้ไม่ย้อนนะ
คนนี้กินละเหมือนมะพร้าวคนนั้นกินแล้วเหมือนลูกตาลคนนั้นกินแล้วเหมือนว่า
ไม่ย้อนนะ อันนี้สด
ค่อนข้างคล้ายกินเสร็จปุ๊บเหมือนลำไย มึงลองเอาดอกแครจิ้มไหมกูว่ากินได้
จริงเหรอ
กินได้
เพราะดอกแครมันสด
กับกะปิหวานเหรอ
ใช่เหมือนจะดีเหมือนจะดี อุ้ยมันแซ่บอยู่ป่ะ
อืม
ได้อยู่นะ นะ
อร่อย
ขากลับแวะต้นมะขาม
โอ้โหฉันว่าไปแวะต้นมะขามเถอะ
ดอกแครมันมีความแบบ
เป็นไงอร่อยไหมคะ
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งอะไรไม่รู้ที่มันกินแล้วมันอร่อยกับกะปิอ่ะ
มันหอมอ่ะมันหอมแล้วมันเหมือนเราไปตำน้ำพริกกะปิเนี่ย
มึงนวัตกรรม
นวัตกรรมมันกรอบๆแม่ถั่วฝักยาวกินได้ปะคะ
ได้สิคะ
อุ้ย
โอ้ยพอเวลาสีม่วงเหรอ
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษมะเขือก็ได้ลูก
มึงมะเขือกูว่ากินกับมะเขือได้
ไหน
หรอ
อุ้ยแม่ฉันว่ามันกินกับผักสลัดได้นะอุ้ยฉันว่ากินกับกะปิหวานมาสิมึงไปกันใหญ่แล้วอ่ะ
เฮ้ยถั่วฝักยาวก็ได้
อันถือดิ
เป็นไงอร่อยไหมอ่ะอร่อยไหมอ่ะ
อันนี้ผักสลัดนะ ผักสลัดจิ้มแล้วเหมือนไอ้นี้เลยแหนมเนืองอร่อยจริงแหละ
ใช่
เทยเที่ยวไทย